ที่คลองมะเดื่อแห่งนี้ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ จะไม่มีน้ำ มีน้ำแต่ว่าไม่มีไฟใช้นะครับ คือก็จะมีไฟจากพลังงานโซลาร์เซลล์ของเจ้าหน้าที่หรือของเอกชนที่เขาจัดการไว้นะครับ บ้านพักสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีโคตรๆครับ
โคตรๆเลย
ใช่ฮะติดบรรยากาศริมภูเขานะครับ ขณะนี้ สายแล้วน่าจะประมาณเก้าโมงแล้วนะครับ ก็ยังเห็นหมอกของวิวภูเขาอยู่นะครับ เสียงนกมีตลอดนะครับ เสียงจิ้งหรีด บรรยากาศโล่งมากๆ น้ำใสมองเห็นตัวปลาครับ เย็น เย็นตลอดเวลา เราไม่ได้อาบน้ำ จากทางประปาหรืออะไรเลยนะครับ นี่น้ำธรรมชาติล้วนๆ บรรยากาศดีแบบสุดๆมีปลาน้อยใหญ่เยอะแยะนะครับ บ้านพักนี่ครับ ตรงบ้านพักของคลองมะเดื่อเขานี่ ทำได้กว้างขวางนะครับ มีซุ้มสำหรับนั่งรับประทานอาหารทานข้าว พบปะสังสรรค์ได้นะครับ สวยงามทุกที่ นะครับ ดูบ้านพักก่อน พาไปดูบ้านพัก
มันพักคนชรา
นะครับ มีเตานะครับ แต่ละหลังจะมีเตาไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ มีไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ บรรยากาศ ก็จะชมวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ มีเสื้อนะครับ มี ถ้าตรงที่ไม่มีธารน้ำตกหน่อยก็จะเงียบสงบหน่อย ถ้าคนไม่ชอบฟังเสียงนกหู
เออตรงนี้ไม่มีเสียงน้ำไหลเนาะ
ใช่ นะฮะ
เงียบดีเนาะ แสดงว่าเลยคลองสองเข้ามาเนี่ยหลังนี้โอเคเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
นะ อ้าวผมพูดเป็นมาหาอยู่นะ มองไม่เห็น เขาเก็บไปยังไม่รู้นะ แต่แช่
เก็บแล้วไม่เห็นแล้ว
แช่น้ำ แช่น้ำ น้ำอย่างนี้แช่ได้สองวัน ไม่เปื่อยเลย จะไปเอา